สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่ออะไรลูก
ชื่อ
ชื่อน้องอะไร
ชื่อน้องตั๊กค่ะ
ชื่อน้องตั๊ดครับ สัมภาษณ์น้องตั๊ดก่อน
ไม่ใช่ผมไม่เป็น
น้อง ไม่เป็น ใครดื้ออ่ะ
ฮะ
ใครดื้อ
ไม่เคยมาดื้อแหละ
น้องตั๊ดชอบมาโรงเรียนเปล่า
มา
ชอบมาโรงเรียนไหมลูก
ชอบมาสิ
ฮะ ชอบมาไหมครับ
มา
มาทำอะไรที่โรงเรียนนะ
มามาทำไม่ได้การ
มาดูอะไร มาดูกอไก่เปล่า
ดูไก่
ดูกอไก่ น้องตั๊ดชอบดูกอไก่เหรอ
ใช่
แล้วมาทำอะไรอีก
ฮะ
มาเล่นอะไร มาเล่นกับใคร
เล่นเขาเล่น
เล่นของเล่น มีเพื่อนไหม
ฮะ
ตั๊ดมีเพื่อนไหม
อะไรนะ
มาเล่นของเล่นแล้วมีเพื่อนไหม
มี
มีเพื่อนเยอะไหม อยากมาโรงเรียนเหรอ หรือไม่อยากมาโรงเรียน
จากมาโรงเรียน
อยากมาโรงเรียนเหรอ ยิ้มหวานๆสิ ยิ้มหวานๆสิ ไหน เออ ร้องเพลงเป็นเปล่า
เป็น
ร้องให้ฟังหน่อย
เออเออโกไก่ก็ไข่อยู่ในล่าง
เออ ร้องเพราะดีหว่า
ฮะ
ชอบร้องกอไก่เหรอ
ใช่
เออ เออน้องตั๊ดน่ารักไหมน้องนักน่ารักไหมลองทำหน้ายิ้มหวานๆคุณดูสิ เออ ยิ้มหวานมากเลย พอยัง พอยัง ถ่ายพอยัง
พอแล้ว
พอแล้วครับ บ๊ายบาย น้องตั๊ดบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บายครับ ส่งจูบด้วย